สวัสดีแฟนผีทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดตข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรากันนะครับ ฝากแฟนผีทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเด็กซ่าแมนยู ราฟ รังนิกกับสถานการณ์ที่กลืนไม่ได้คายไม่ออก ห้าการตัดสินใจที่น่าปวดหัวของราฟ รังนิกแต่เขาจะต้องจัดการและตัดสินใจให้ได้ นายใหญ่ชาวเยอรมันเริ่มต้นเกมแรกของเขาในฐานะผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อย่างสมบูรณ์แบบด้วยชัยชนะเหนือคริสตัลพาเลซในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ สิบห้า เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เป็นที่ประหลาดใจเล็กน้อยที่เขาเลือกใช้ชุดสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงจากเกมก่อนหน้านั้นที่เอาชนะปืนใหญ่อาร์เซนอลได้ แต่แน่นอนว่าช่วงโปรแกรมการแข่งขันที่จะถี่ยิบมากขึ้นจากนี้ไป ผู้เล่นทุกคนจะได้โอกาสพิสูจน์ตัวเองภายใต้ผู้จัดการทีมคนใหม่ แต่สิ่งที่ราฟ รังนิกในฐานะผู้จัดการทีมจะต้องทำนั่นคือ เขาจำเป็นที่จะต้องหาชุดสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่ดีที่สุดให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ได้อย่างโดยเร็วที่สุด หากหวังจะประสบความสำเร็จให้ได้ในฐานะผู้จัดการทีมในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วง หก เดือนข้างหน้านี้ และนี่คือผู้เล่นบางรายในทัพปีศาจแดงที่อาจจะต้องกังวลเกี่ยวกับตำแหน่งของพวกเขาในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้ราฟ รังนิก คนที่หนึ่ง แฮร์รี่ แม็กไกวร์ ณ ตอนนี้จริงอยู่ว่าเขาอาจจะยังไม่สูญเสียตำแหน่งตัวจริงของเขาในทีมไปทันทีโดยเฉพาะเมื่อพิจารณาว่าวิกเตอร์ ลินเดเลิฟก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ว่าดีพอในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กให้กับยูไนเต็ดอย่างสม่ำเสมอ ในขณะที่เอริกไบยี่ก็ไม่สามารถรักษาความฟิตของตัวเองได้อย่างต่อเนื่อง และยังไม่ได้อยู่ในระดับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถฝากผีฝากไข้ได้ในระยะยาว แต่ปัญหาใหญ่ระหว่างรังนิกและแฮร์รี่แม็กไกวร์นั่นคือสถานะกัปตันทีมของสตาร์ทีมชาติอังกฤษ เพราะตำแหน่งกัปตันทีมมันควรจะเป็นของนักเตะที่สามารถลงสนามได้ในทุกๆเกมให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และเป็นนักเตะที่สามารถผลักดันและปลุกทีมให้มีความฮึกเหิมได้ในทุกสถานการณ์ แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่แฮร์รี่แม็กไกวร์กำลังเป็นอยู่ในเวลานี้โดยสิ้นเชิง นี่จึงเป็นโจทย์ของผู้จัดการทีมคนใหม่ว่าเขาจะมีแนวทางจัดการเรื่องนี้อย่างไร คนที่สอง ดิโอโก ดาโล จริงอยู่ว่าถ้าเราพิจารณาเฉพาะในแง่ของเกมรับ อารอน วันบิซาก้าดีกว่าสตาร์ทีมชาติโปรตุเกส แต่เมื่อคุณมองดูโปรแกรมต่อจากนี้ไปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คุณต้องถามตัวเองว่ายูไนเต็ดควรจะต้องเดินหน้าเล่นเกมรุกเต็มสูบ หรือควรจะเล่นเกมรับมากกว่า ในความเป็นจริงแล้วทีมระดับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรจะเน้นเกมรุกมากกว่าเกมรับอยู่แล้ว และถ้าเป็นแบบนั้นจะหมายความว่าดิโอโก ดาโลก็จะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าอารอน วันบิซาก้าในแง่ของการเล่นเกมรุกได้ดีกว่าอย่างชัดเจน ฉะนั้นอาจจะเป็นไปได้ว่าในเกมใหญ่ที่ยูไนเต็ดจำเป็นจะต้องมีเกมรับที่แข็งแกร่ง อารอน วันบิซาก้าอาจจะตอบโจทย์มากกว่า แต่ถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับทีมที่เล็กกว่าหรืออ่อนกว่า มีความเป็นไปได้สูงที่นายใหญ่ชาวเยอรมันจะเลือกใช้บริการของดิโอโก ดาโล โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาว่าสตาร์ทีมชาติโปรตุเกสเพิ่งทำหน้าที่ของเขาได้อย่างน่าประทับใจในเกมกับพาเลสโดยสามารถจัดการกับวิลฟริดซาฮากองหน้าของทัพปราสาทเรือนแก้วได้อยู่หมัดในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา นั่นแปลว่าเกมรับของดาโลก็ไม่หมูเช่นกัน เพื่อยืนยันว่าเกมรับของสตาร์โปรตุเกสรายนี้ไม่ได้หมูอย่างที่ว่า แอดเลยได้ไปหาสถิตินี้มายืนยันให้อีกทีครับ และนี่คือสถิติของดาโลในเกมที่เจอกับคริสตัลพาเลส ดาโลผ่านบอลไปทั้งหมด ยี่สิบสอง ครั้ง สำเร็จ ยี่สิบ ครั้ง แย่งบอลกลับคืนมาได้ สาม ครั้ง สามารถผ่านบอลเข้าไปในกรอบสี่เหลี่ยมได้ สาม ครั้ง ผ่านบอลเข้าไปยังพื้นที่สุดท้ายได้ สอง ครั้ง แท็กเกิลได้ สอง ครั้ง แท็กเกิลสำเร็จ สอง ครั้ง และหาโอกาสสับไกลไปได้ หนึ่ง ครั้ง Bright once again ตามสถิตินี้ชัดเจนว่านี่เป็นอีกครั้งที่เจ้าตัวทำได้ไม่เลวเลยทีเดียว เด็กพีเห็นด้วยไหมล่ะครับ คนที่สามเจ้าปลาหมึกยักษ์ปอป็อกบา ดูเหมือนมาตลอดช่วงสองเดือนที่ผ่านมาสตาร์ทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้ถูกลืมไปเลย แต่แน่นอนว่าเขายังถือเป็นหนึ่งในนักฟุตบอลที่ยอดเยี่ยม ยังเป็นคนที่มีความสามารถที่จะทำสิ่งที่ไม่น่าเชื่อให้เกิดขึ้นได้เสมอเมื่อยามอยู่ในสนาม หากว่าเจ้าตัวอยู่ในฟอร์มที่ดีของตัวเอง แม้ว่าโอกาสที่ป็อกบาจะอำลาสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปหลังจบฤดูกาลนี้ ดูเหมือนใกล้จะเป็นจริงขึ้นเรื่อยๆ แต่มันคงเป็นเรื่องที่ดูไม่ฉลาดมากนัก หากว่าราฟ รังนิกไม่พยายามรีดสิ่งที่ดีที่สุดจากแข้งชาวฝรั่งเศสรายนี้ออกมาเพื่อช่วยทีมในครึ่งหลังของฤดูกาลนี้ โดยเฉพาะถ้าหากว่านายใหญ่ชาวเยอรมันจะเลือกใช้ระบบ สี่ สอง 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 ซึ่งเป็นระบบที่เข้ากับสไตล์การเล่นของปอล ป็อกบาได้อย่างสมบูรณ์แบบ และแน่นอนว่าเขาจะสามารถเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ยอดเยี่ยม ที่จะคอยปั้นเกมให้กับคู่กองหน้าถล่มตาไข่ให้กับยูไนเต็ดต่อไป รายที่สี่ เมสัน กรีนวูด กรีนวูดคือหนึ่งในนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ช่วยให้โอเล่ กุนาโซชาเริ่มต้นซีซั่นนี้ได้อย่างน่าประทับใจเมื่อตอนออกสตาร์ทฤดูกาลที่เจ้าตัวสามารถช่วยทีมยิงประตูสำคัญสำคัญได้หลายลูก แม้ต่อมาฟอร์มอันร้อนแรงของเขานั้นค่อยๆได้หายไป และต่อมาเขาก็ติดโควิด สิบเก้า อีก จึงทำให้เขาไม่สามารถลงสนามช่วยทีมได้ในช่วงที่ไมเคิลคาริกก้าวขึ้นมารักษาการแทนในตำแหน่งผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแทนโอเล่ กุนาโซชาที่ถูกปลดไป แต่ในเกมล่าสุดที่ยูไนเต็ดชนะทัพปราสาทเรือนแก้ว เขาก็ได้ลงสนามมาในฐานะตัวสำรองและเป็นคนจ่ายบอลให้เฟร็ดยิงประตูชัยให้ทีมได้ หลังจากที่ลงมาอยู่ในสนามได้เพียงไม่กี่นาที ในขณะที่ทางด้านจาดอนซานโชก็ดูเหมือนว่าฟอร์มดูดีขึ้นเรื่อยๆ ตลอดหลายเกมที่ผ่านมาหลังจากที่โอเล่ กุนาโซชาถูกปลดไป ฉะนั้นน่าสนใจว่ารังนิกจะเลือกใครเป็นแกนหลักในแผนการทำทีมของเขา รายที่ห้า ดอนนี่ ฟันเดอร์เบก ในเกมกับพาเลส รังนิกเลือกใช้สกอตแม็กโทมิเนกับเฟร็ดรับบทผู้เล่นหมายเลขหก และเขาก็ได้กล่าวหลังเกมว่าพอใจกับผลงานของทั้งคู่เป็นอย่างมาก แต่รังนิกย่อมรู้ดีว่าดอนนี่ฟันเดอร์เบกคือหนึ่งในนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แฟนเรดอาร์มี่ชื่นชอบมากที่สุด และต้องการได้เห็นสตาร์ทีมชาติฮอลแลนด์รายนี้ ได้พิสูจน์ตัวเองอย่างจริงจังในสีเสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในขณะที่เฟร็ดดูดีขึ้นมาแบบผิดหูผิดตาตลอด สองสาม เกมที่ผ่านมา และถ้าเขาสามารถอยู่ในฟอร์มที่ดีแบบนี้ต่อไปได้ อาจจะหมายความว่าสกอตต์แม็กโทมิเน่และดอนนี่ฟันเดอร์เบกอาจจะต้องแย่งชิงตำแหน่งในทีมเพื่อโอกาสในการลงเล่นให้กับตัวเอง ก็ต้องดูกันต่อไปครับว่าใครจะสามารถเล่นเข้าระบบของนายใหญ่ชาวเยอรมันได้มากกว่า โรแบร์โต มันชินีพูดแล้ว โรแบร์โต มันชินีกุนซือทีมชาติอิตาลีได้ออกมาให้สัมภาษณ์เป็นครั้งแรก หลังถูกสื่ออังกฤษเอาชื่อของเจ้าตัวไปอ้างว่า อยู่ในลิสต์ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สนใจให้ไปคุมทีมในซีซั่นหน้า แม้เป็นที่เชื่อกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังมีเป้าหมายที่จะดึงตัวมาริซิโอ โปเชติโนกุนซือทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงให้ย้ายมาเป็นนายใหญ่คนใหม่ของสโมสรในซีซั่นหน้า แต่เมื่อสัปดาห์ก่อนเทเลกราฟสื่อของอังกฤษแชร์เพิ่มเติมว่ามันชินีอดีตกุนซือของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ชุดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกในรอบกว่า สี่สิบ ปีให้กับสโมสรเรือใบสีฟ้านั้น เป็นอีกชื่อที่บอร์ดของโรงละครแห่งความฝัน สนใจทาบทามและพวกเขาเชื่อว่าจะสามารถโน้มน้าวกุนซืออิตาเลียนได้ แม้เขาจะเคยทำงานให้กับเรือใบสีฟ้ามาก่อน กระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาครับมันชินี่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อในบ้านเกิดเป็นครั้งแรกว่า ผมตกลงด้วยวาจากับทีมในพรีเมียร์ลีกแล้วอย่างนั้นเหรอ มันมั่วนิ่มทั้งเพจะบอกให้นะ เป้าหมายเดียวของผมนั่นคือการพาทีมเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลก และพยายามคว้าแชมป์ให้ได้ มันชินี่ได้กล่าวกับกาเซต้าเดลโลสปอร์ต ด้วยเหตุที่ทีมชาติอิตาลีจะต้องเล่นรอบเพลย์ออฟศึกฟุตบอลโลก และเสี่ยงต่อการชิงตั๋วกับโปรตุเกส จนอาจจะพลาดบินไปร่วมฟาดแข้งที่กาตาร์นั้นมันชินี่ได้กล่าวว่า สิ่งต่างๆไม่ดีพอในรอบคัดเลือก แต่เราต้องยอมรับ เราต้องถลกแขนเสื้อแล้วสู้กันมาอีกครั้ง เรายังมีโอกาสแน่นอนว่าการจับฉลากไม่ดีเลย แต่เราคือแชมป์ยุโรป และเราสามารถชนะเกมแรกได้ จากนั้นเราจะเล่นนัดชิงชนะเลิศเพลย์ออฟ สำหรับสัญญาของราฟ รังนิกซึ่งมีอายุแค่ หก เดือนนั้น แกรี่ เนวิลกูรูลูกหนังที่เป็นอดีตกองหลังของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มองว่าอดีตต้นสังกัดของเขาสมควรยืดหยุ่นสัญญา และเปิดโอกาสให้นายใหญ่ชาวเมืองเบียร์ได้คุมทีมต่อแบบถาวร หลังจากที่เขาเปิดตัวได้อย่างน่าประทับใจในเกมชนะคริสตัลพาเลซ หนึ่งศูนย์ ส่วนตัวแอดมองว่ามันชินี่มาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้น น่าจะเป็นไปได้น้อยกว่าที่เอริกเทนฮากจะมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะครับ เพราะเราต้องไม่ลืมว่ามันชินี่เขาเป็นตำนานของเรือใบสีฟ้า ที่ช่วยพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกในรอบกว่า สี่สิบ ปีให้กับสโมสร ฉะนั้นเขาไม่มีเหตุผลที่จะมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยโยนทิ้งความเป็นตำนานของเขากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ และทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะครับ ฝากแฟนเพจทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ